ยกไปนอน อึ๊บโอเค มัน
ถอนมือบนละมือกี่ไอ้
นิดหน่อยครับมันเป็นท่อไอเสีย ถอยหลังหน่อย
ค่ะ
ท่อบ้านหมดหรือเปล่า ครับพี่
เดี๋ยว
มีอะไรให้ช่วยเอ่ย
แรงยกยกรถเข็นแป๊บนึง
ว่าไงนะครับ
ไปยกรถเข็นนะเก็บให้ผมหน่อย
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวผมเก็บหัวลากก่อน
อ๋อพี่จะไปขึ้นข้างหน้าใช่ไหม
อ่าผมจะขับ
อึ๊บ
ชื่อ
ครับผม ได้เลย
ก่อน
มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
มาก็กลุ่มแต่เขาอยู่ตรงพระธาตุกันพี่
อ๋อพระธาตุ เราก็ตามเข้าไป
เออ
<laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากปทุมพี่
มาเที่ยวกันเหรอครับหรือว่ามา
มามาคุณกิตนะลาลัยอะพี่ คุณกิตนะลาลัยคนพิการนะพี่
อ๋อฮะอ๋อฮะ
มามาทัวร์ มารณรงค์ให้ทำในพวกทางลาดอะไรของคนพิการ
อ๋อ อ๋อ
มาหาผู้ว่าที่หนองคาย
แล้วนี้ผมต้องช่วยทำอะไรมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บรถเข็น
ต้องจับคุณไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
เดี๋ยวพี่หยิบเบาะไปวางไว้ข้างหัวลากก่อน
หยิบเบาะนี้
อ่าหยิบเบาะออกออกไปวาง
วางไว้ตรงไหนครับ
เรื่องแบบแต่จริงก็ ข้างหลังนะพี่ข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างข้างหัวลาก
ข้างๆหัวลากนี้ โอเค
อ่าแล้วพี่ก็เยื่อเบาะเนี่ยเยื่อขึ้นเยื่อขึ้นอ่าเยื่อแรงๆเลยพี่ปุ๊บแรงๆเลยปุ๊บแรงๆอ่าวางมันก็พับ
ยกขึ้นนี่ โอเค โอเค
แล้วก็ยกไปนอนเลยพี่นอน
ยกไปนอนนะ ยกไปนอน อึ๊บโอเค
แล้วเก็บพี่อีกที
ปิดได้ไหมครับ
ไม่ไม่เพิ่มเพิ่ม
โอเค อันนี้คือ
อ่าบิดพี่บิดซ้ายขวา บิดมาเออแป๊บแป๊บโอเคเสียบไปเลยตามรถนะพี่ข้างหลังรถขอบคุณมากพี่
โอเคโอเค ครับยินดีครับ เสร็จไปเลยตามรถ อ่า ผมคงไม่วางอย่างนี้นะครับ โอเคครับรีบปิดเลยมันต้องกดไหมหรือว่า ปิดลงเลยเนาะ ครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับ <laughs> ครับผม โอเค ไปเข้าไม้กัน เอา รถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฮะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
โซ่มันตกซื่อๆไอ้
อ๋อ
ไอ้ใส่โซ่ให้ไฟได้บ่ล่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู อ๋อ ลองก็โซ่ตกนะครับเดี๋ยวลองดูนิดนึง
โหมันตกซื่อๆได้ ไม่ได้อยู่
ขาเอ้าขาตั้งคู่อยู่ไหนไม่มี
ตั้งคู่ไม่มีค่ะ มันร้อนเหรอตรงนั้นอ่ะ
แล้วปิดเครื่องได้ไหมอ่ะ
เอามัน
อ๋อต่อตรงอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนแท้ เดี๋ยวเอียงเอียงหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ
มอเตอร์ไซค์นี่มันใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังก่อนเนาะ <laughs> ไอเราก็ไม่เก่ง มัน
ถอนมือบนละมือกี่ไอ้
นิดหน่อยครับมันเป็นท่อไอเสีย ถอยหลังหน่อย
ค่ะ
ท่อมันโซ่
ถอยหลังมันจะ
โซ่มันยานแล้วเนาะเดี๋ยว มันติดอะไรสเตอร์ก็รูดแล้วมั้ง
ได้แล้วนะไอ้
ฮะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆได้เด้อ
ค่ะอ่ะลองดูลองดูลองสตาร์ทดูสิ รู้ยังไม่เกียร์ไม่ว่างใช่ไหมตัวยังเกียร์ไม่ว่างใช่ไหม
ค่ะ
ลองปลดเกียร์ก่อน อ่า
ไม่ได้อยู่
อ่าลองดูค่อยๆไปอ่ะเนาะเพราะว่าโซ่มันมันไปแล้วล่ะสเตอร์มันโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆได้เด้อ
ครับยินดีครับยินดีครับ ได้แล้ว <laughs> ครับผม ไปครับเข้ามากันต่อ เอ น่าจะมีสมุดความดีนะครับน่าจะทำความดีไปสองอย่างนะฮะ <laughs> ไปลุยตกปลากันครับ อ่าถึงหมายแล้วนะครับ เจอเจ้าถิ่นอีกแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้เลยพี่
<laughs> ยังไม่ได้อย่าเพิ่งดิใจเย็นๆดิ
ไม่กัดเลยเหมือนเพื่อน
เอาไม่กัดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหทำยังไงเนี่ยวันนี้น้องๆบอกไม่กัดเลยนะครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมาตก ปลากระสูบนะครับ น้องนัทนะครับบอกว่าวันนี้ไม่กัดเลยนะครับเอ จะรอดไหมครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับจะใช้เป็น เมกะแบสปูนนะครับสามกรัมครับตัวนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราลองดูครับ ไม่กัดเลยว่างั้นนะฮะ ยังไงดีวะ มันหมดแล้วว่ะ ปลาหมดหรือเปล่า
น่าจะยัง ยังไม่ถึงช่วงเวลา พรุ่งนี้น่าจะมีเวลาเล่น ถ้านี่ไม่กัดไปหนองโซ่ก็ได้
น้องโซ่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรง มีเขาตีชะโดกันดีๆแต่ก่อนนะ
ที่มัน ไอ เป็นทางเข้าไปเล็กๆอะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีต้นต้นยางพาราน่ะไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ยางพาราหรือเปล่า
ไม่ใช่ยางพี่
ต้น ยูคา
เนี่ยไปทางนี้ อ้อมไป
เออที่มันอยู่ขวามือให้เราไปทางนี้น่ะ
ใช่ครับตรงนั้นเลยต้นยูคา
เป็นสี่เหลี่ยมกลมๆอ่ะ อืม
ให้เบิดกัดบ้างพี่ตีสปูนครับ
ใช่ครับ โอเคครับตีไปสักระยะนะครับปลาไม่กัดนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะครับ ไป ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้น่ากลัวมากเลยครับมืดมืดมากๆนะฮะ มาแล้ว
มาแล้วครับ เมื่อก่อนกับไอ้มิววิ่งเข้าถอยแหละเพื่อน
ข้างล่างเลยนะ
ใช่ เอาพี่จะไปอยู่ไหนอะคันเบ็ดไปอย่างนี้นะ
เออ นั่นเนี่ย
โอ้ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับรถพายเรือไปถึงนุ่นพอดีอ่ะ
โอ้ อ่า
แบบโอ้หมอบหมอบอยู่ตรงไม้แหละตายก็ตายมันนี่แล้ววะ
ไม่รู้จะเอายังไงเนาะ
ดูทำไงพายเรือไปถึงแล้วก็ลงไป
มาแล้วนะครับพายุนะฮะ โอ้ย เอายังไงดี ว้าว
เอาร่ม
เสียวคันเบ็ดมากครับตอนนี้
เอาไปเก็บก่อนไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวเราหาที่หลบกันนะครับ
เอาหลบนี่ครับ
ไม่ใช่กว้างแต่ไม่มีอะไรนะ ว้าวโอเคครับ วันนี้สรุปนะครับไม่ได้ปลานะครับไม่ได้สักตัวนะครับ โอ้โหเหนื่อยมากเลยนะฮะ สงสัยอากาศเปลี่ยนนะครับปลาไม่ไม่เอาเหยื่อเลยนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของหลิวปีศาจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับว้าว ไปกลับบ้านกันครับ